สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายนเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ ผมได้มีการทำคลิป สาธิตนะครับ เกี่ยวกับการหาแนวรับแนวต้านสำคัญเพื่อใช้ในการออกออเดอร์ เมื่อมันมีการเบรกไว้ให้แล้วนะครับ ในบ้านแดงนะครับ ผมลงไว้ใน playlist ไว้ให้ด้วย เพื่อแยกให้เห็นว่ามันคือคลิปสอนเกี่ยวกับหัวข้อนะครับ สามารถไปติดตามชมได้เนาะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถไปคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้ ผมก็ลงไว้ต่างหากให้ด้วยนะครับ หน้าโปรไฟล์ไปที่ลิงก์ของช่องได้เลยนะครับ เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame H4 นะครับ H4 เนาะ จากที่เราได้เห็น H4 ได้มีการยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap อยู่เหนือต้าน Day แล้วก็ต้าน H4 เห็นไหมครับที่สร้างทิ้งไว้ จากนั้นได้มีการกดตัวลงอย่างหนัก เพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy มาแล้วหนึ่งรอบ เห็นไหมครับ กดตัวลงมาอย่างหนักเห็นไหม ล่อ buy หรือเปล่าไม่รู้เนาะอาจจะมีออเดอร์หรือไม่มีออเดอร์ไม่รู้ แต่ได้มีการกดตัวลงอย่างหนักเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy มาหนึ่งรอบ จากนั้นดึงไส้กลับ แต่เท่าที่รู้ตอนแรกมีการดึงไส้กลับแทบจะหมดแท่งเลยถูกไหมดึงไส้กลับแทบจะหมดแท่งหรือหมดแท่งแล้วก็กดตัวลงมาใหม่อีกรอบ ทีนี้ H4 แท่งเนี้ยเราต้องดูกันว่ามันมีการกดตัวลงมาแบบเนี้ยมันจะปิดแบบไหน ภายในอีก1ชั่วโมงข้างหน้า ถ้า H4 ปิดแบบเป็นแท่งแดงเนาะหรือ ถ้าเป็นไปได้ H4 กดตัวลงมาอย่างหนักเนี่ยมาปิดอยู่ต่ำกว่ารับทั้งหมด ถ้ายิ่งดีก็คือกดตัวลงมาปิดต่ำกว่าไส้ อันเนี้ยจะดีสำหรับ H4 เพราะว่าเรามองว่ามันคือขาลงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่เราก็ต้องมารอดูก่อนว่ามันจะทำยังไง ถ้ามีการกดตัวลงอย่างหนัก สำหรับผมตอนนี้ไม้ buy ไม้แรกมันควรที่อยู่ที่ไส้นี้ของ H4 อย่างที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่แรกถูกไหมครับ ไม้ buy ไม้แรกอะ อย่างแย่ที่สุดอะควรที่อยู่ที่ไส้นี้ แต่ถ้าหาไม้ในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มก้อนเนี้ยนะครับกลุ่มก้อน sideway เนี่ยมันก็ควรหาใน time frame เล็กเนาะซึ่งมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ไม้ที่ไม่ดี แล้วเมื่อมันเบรกไปทางใดทางหนึ่งแล้วมันผิดทางเราก็จะอันตรายถูกไหมครับ เพราะว่าการที่เราหาไม้จากการที่มัน sideway อยู่แล้วเราไม่แม่นพอมันก็คือการพนันดีๆนี่เอง เนาะ time frame H4 จริงๆแล้วเราก็ควรรอดูว่ามันจะทำยังไงเนาะภายในก่อนที่จะจบชั่วโมง ถ้ามันมีการจบชั่วโมงด้วยการที่มันดึงไส้กลับหมดแท่ง เนาะแล้วแต่ก็ยังเป็นแท่งแดงอยู่ เปิดแท่งใหม่มาผมมองว่ากดตัวลงมาไม่ถึงรับผมก็จะ buy ถูกไหมครับ ถ้ามันดึงไส้กลับหมดแท่งแปลว่ามันไม่ต้องการที่จะลง เนาะเพราะว่ามันเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นเคลียร์ vol ไอยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้ว อาจจะยกตัวต่อก็ได้ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูเพราะว่าอะไรครับ มันยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap แล้วมันทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้เห็น price action กลับตัวแบบชัดเจนถูกไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้นถ้ามันพอมันไม่ได้เห็น price action กลับตัวแบบชัดเจนอ่ะถ้าเป็นไปได้มันก็ควรที่จะกดตัวลงมาชนรับทั้งหมดแล้วปิดอยู่ต่ำกว่ารับ เราถึงจะมองว่ามันจะลงได้ แล้วเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็ค่อย sell อันนี้ดีกว่า ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สร้าง price action ที่ชัดเจนบางทีเราจะออกออเดอร์ก่อนมันก็ลำบาก เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องไปดูใน time frame ที่เล็กลงบ้าง ใหญ่ขึ้นบ้างเพื่อที่จะดูแนวทางเนาะเพราะว่าอะไรครับเพราะ H4 เราเห็นอย่างเงี้ยมันก็คือยกตัวขึ้นทำไส้กดตัวลงทำไส้ Day ก็เหมือนกันเห็นไหม กดตัวลงทำไส้เคลียร์ volume ฝั่ง buy ยกตัวขึ้นก็ทำไส้แล้วทะลุ high ไส้ของแท่งก่อนหน้าด้วย ทีนี้ถ้ามันยกตัวอีกรอบแปลว่ามันก็ต้องเตลิดไปอีก ถูกไหมครับ มันก็ต้องกินไส้ตัวเองไปอีก นี่คือความเป็นไปได้ แต่ถ้าไม่มันก็จะกดตัวลงเป็นแท่งแดง เพื่อที่จะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ใน time frame day เพื่อที่จะเอาไว้ล่อ sell ในอนาคตตอนที่มันยกตัวขึ้นไปชนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า day กดตัวลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วมาชน 3,400 แล้วปิดอยู่ต่ำกว่า 3,400 ได้ จะยิ่งดีถ้ามันปิดอยู่ต่ำกว่าแนวรับนี้ได้ ก็แปลว่า day ก็ต้องการที่จะเปลี่ยนเทรนด์ อาจจะระยะสั้นระยะยาวก็ได้ แต่มันรู้แล้วว่ามันต้องการที่จะเปลี่ยนเทรนด์เพราะฉะนั้นพอมันกดตัวลงมาชนรับ ถ้ามันชนสำเร็จได้ เราก็รู้แล้วว่ายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็จะ sell แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการเบรกลงมาแรงๆล่ะ เราก็หาไม้ buy ก่อนไง ถูกไหม ถ้าทุบลงมาแรงๆ เรา buy จากไส้ สุดท้ายแล้วมันดึงไส้กลับเราก็ได้ไม้ buy ที่ดี ถูกไหมแต่ถ้าเรา buy แล้วมันกดตัวลงไปชนรับนะสมมติเราไม่ cut มันกดตัวลงมาชนรับเสร็จปุ๊บมันวิ่งมาหาไส้นี้เรา buy อีกไม้หนึ่ง สุดท้ายแล้วถ้ามันยกตัวขึ้นไป ให้เราเอาไม้นี้ไป cut ไม้นี้ก็ได้ไม่เป็นไร หรือถ้ามันยกตัวขึ้นไปให้คุณได้ปิดเสมอตัวคุณก็แค่ปิด ถูกไหม แล้วถ้ามันยกตัวขึ้นไปมันชนรับไม่สำเร็จแปลว่าไม้ buy คุณก็สามารถที่จะถือได้สักพักหนึ่งไม่ต้องรีบที่จะปิด แต่ถ้าเกิดว่ามันชนมันปิดอยู่ต่ำกว่ารับ แปลว่ามันทำลายรับนี้ได้ ไม้ buy คุณก็จะเป็นไม้ buy ที่คุณจะต้องปิดละหาจังหวะที่จะปิดโดยที่ได้กำไร ในปริมาณในจำนวนที่คุณพอใจแล้วคุณก็ปิด เพราะว่าคุณรู้แล้วว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลง แต่ก่อนที่จะลงอาจจะยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้ปิดไม้ buy โดยที่ได้กำไรด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ให้รอการเบรกทุกครั้งเพราะว่าการเบรก แรงๆแบบพรวดพราดมันจะทำให้มันมี gap ถูกไหมครับ ถ้าเป็นทฤษฎีอื่นเขาเรียกว่า fair value gap หรือ imbalance ถูกไหมซึ่งไอ้ imbalance แบบเนี้ยมันจะต้องมีการกลับไปเคลียร์อยู่ดี ถูกไหมครับ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันพุ่งแบบพรวดพราดรุนแรงมากบินรุนแรงมาก เดี๋ยวยังไงมันจะต้องกลับไปเคลียร์ ก็อย่างเช่น day อ่ะ day ตรงนี้เรามองว่ามันคือการที่อ่ะใช่อยู่มันไม่ได้เป็นการเบรกรุนแรงมาทีเดียวมาพุ่งมาทำขนาดนี้ถูกไหมแต่ day เรามองว่าตรงนี้มันมี gap gap เนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะย่องกลับมาเคลียร์แน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่ติด sell อยู่ ผมก็ยังมองว่ามันยังมีโอกาสที่จะมาปิดไม้ sell แถวๆนี้ได้ แต่ข้างล่างจะได้ปิดไหมอันนี้ผมไม่รู้ แต่ตรงเนี้ยโซนเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่ได้ปิด เห็นไหมครับ นี่คือการที่เราจะต้องรู้ว่าอ๋อ มันมีสิทธิ์ที่จะได้ปิดไม้ sell แถวๆนี้แปลว่าเราจะต้องแก้ปัญหา เราจะต้องหาทางแก้ปัญหาให้ได้ ถ้าเราติดไม้ sell อยู่แถวๆนี้ ถ้าติดต่ำกว่านี้คุณก็ต้องรอลุ้นว่า price action กลับตัวฝั่ง sell จะสร้างสำเร็จไหม จะสร้างสมบูรณ์ไหม ถูกไหม ถ้ากดตัวลงมาเคลียร์ใครที่ติดไม้ sell อยู่ก็ต้องรีบปิดก่อน แล้วถ้าจะได้อยาก sell เพิ่มก็ต้องรอให้มันชนรับให้สำเร็จทำลายรับให้ได้ แล้วยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราค่อย sell อันนี้เล่นได้ แต่ถ้าเกิดยกตัวขึ้นไปไอ้กดตัวลงมาใครติด sell อยู่แล้วไม่ปิด คาดหวังว่ามันจะลงต่อ อันนี้คุณกำลังทำให้ตัวเองอันเป็นอันตรายอยู่เนาะ อันนี้ผมบอกไว้ล่วงหน้า ถ้าติด sell อยู่มันกดตัวลงมาให้ปิด เพราะว่าถ้ามันดึงไส้กลับหมดแท่ง แปลว่ามันจะไม่กลับมาให้คุณได้แก้ไม้ sell อีกต่อไป นะครับ เพราะตรงนี้มันจะมี gap ให้เคลียร์อยู่สำหรับ time frame day เพราะฉะนั้นถ้ามันกดตัวลงมาให้คุณเคลียร์แล้ว เคลียร์ไม้แล้วรีบเคลียร์นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะว่าถ้ามันกดตัวลงมารอบนี้มันคือโอกาสหนึ่งครั้งที่คุณจะได้เคลียร์ แล้วถ้าหากว่ามันชนรับไม่สำเร็จมันดึงไส้กลับไปหมดแท่งแปลว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้วตรงนี้ แล้วคุณก็จะอันตรายเพราะคุณจะไม่มีวันได้แก้ไม้ sell อีก จนกว่ามันจะได้เปลี่ยนเทรนด์แบบเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง เนาะ นะครับแล้วก็ต้องรู้อันนี้ต้องรู้ล่วงหน้าไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ถึงให้เล่นแบบไม่ต้องประมาทแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ ถ้ามีโอกาสให้แก้ปัญหาแก้ครับ ถ้ามีโอกาสให้กำไรแล้วค่อยกำไร เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาต้องมาก่อน ไม้ที่ไม่ดีควรเคลียร์ทิ้งให้หมดนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ ส่วน time frame week ก็เหมือน time frame day ก็คือกดตัวลงทำไส้ยกตัวขึ้นทำไส้แล้ว ทีนี้เราต้องดูว่า time frame week จะ break ไปไหนล่ะ ถูกไหม time frame week ถ้า break ลงมาหาไส้นี้ ผมก็จะหาไม้ buy ที่ไส้นี้ก็ได้ สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ชนรับ มันยกตัวขึ้น ผมก็มีไม้ buy ไปเก็บกำไร ถูกไหม หรือถ้าใครที่ติด sell อยู่ข้างล่างแล้วไม่มั่นใจกดตัวลงมาแล้วคุณ buy ที่ไส้นี้ ถ้ามันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไป คุณก็ยังมีไม้ buy ไป hedge ไม้ sell หรือหนึ่งแล้วหนึ่งไม้หรือสองไม้ก็ได้ อย่างน้อยคุณก็สามารถที่จะทนลากได้ไกลขึ้น เพื่อที่จะรอให้มันมีการไปสร้างจุดกลับตัวข้างบนอีกทีหนึ่งก็ได้ เห็นไหมการ hedge ไม่จำเป็นไม่ hedge แต่ hedge ก็ต้องรู้ว่า hedge ควร hedge ตรงไหน ไม่ใช่มันบินบินบินขึ้นไปแล้วคุณไปไล่ hedge ไม่ใช่ครับ รอจังหวะที่ hedge ให้ดี พอมันมีการกดตัวลงมาไม่ชนรับไม่ล่อ buy เพิ่มแล้วคุณ hedge แล้วคุณ buy hedge ไป สุดท้ายแล้วมันยกตัวขึ้นมันไปต่อ ไม้ sell คุณก็อันตรายน้อยลงเพราะคุณมีไม้ buy ไป hedge ไว้แล้ว เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องแล้วปลอดภัยกว่าด้วย ไม่ใช่อยากจะไป hedge ตรงไหนตรงก็ได้อยากจะไป follow buy follow sell ตรงไหนก็ได้ไม่ใช่ครับ เราต้องรอจังหวะ ใช่อยู่การรอจังหวะบางครั้งมันอันตรายถูกไหมถ้าเกิดว่า มันบินไปเรื่อยๆแล้วคุณแตกโอเคเข้าใจครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันบินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จปุ๊บคุณไป hedge buy เต็มไปหมดเลย แล้วมันดึงไส้กลับแล้วคุณจะทำยังไง พอคุณได้แก้ไม้ sell ไม้ buy คุณก็ติดเหมือนเดิม แล้วคุณจะทำยังไงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาให้เล่นให้เล่นแบบเราต้องมีความรู้ครับ ความรู้นั้นสำคัญมาก ความรู้นั้นเป็นเครื่องมือ นะครับ แต่ความรู้ต่อให้เป็นเครื่องมือที่ดีในการเทรด มันยังเป็นแค่รองลงมา ถ้าเทียบกับความแข็งแกร่งทางจิตใจ บางครั้ง ถ้าคุณรู้ว่าคุณทำตามแผนแล้วทำทุกอย่างได้ถูกต้องตามแผนแล้ว แล้วคุณเชื่อมั่นในแผน คุณก็จะไม่ต้องกลัวถูกไหมครับ แล้วคุณต้องมั่นใจว่าเวลาคุณเล่น คุณต้องชัวร์แล้วว่าคุณวิเคราะห์มาถี่ถ้วนแล้วว่าทุกอย่างมันเป็นไปตาม price action ทุกอย่างเป็นไปตามกราฟ มันกดตัวลงเพื่อเคลียร์แล้วเรา buy ถ้าเราโดนลากเราจะไม่มีความกลัว ไม่ใช่ว่าพอโดนลากอีกนิดหน่อยรีบไป cut หมด แล้วสุดท้ายพอมันดึงไส้กลับ หรือมันสร้าง price action กลับตัวยกตัวขึ้นไปเต็มๆ คุณก็มานั่งเสียดายไม่เอานะครับเนาะเราไม่เล่นกันแบบนี้ เราเล่นกันด้วยความที่เรามีจิตใจที่แข็งแกร่งมั่นคง skill เนี่ยเป็นรองจากจิตใจด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า skill มันฝึกกันได้ skill มันสอนกันได้ แต่จิตใจถ้าคุณยังใจแข็งไม่มากพอ แล้วความใจแข็งไม่มากพอส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่คุณไปเปิดไม้ที่มันไม่ดีไปเรื่อยๆถูกไหมแรกๆทุกคนเล่นอ่ะมีจิตใจแข็งแกร่งหมดอ่ะกล้าเปิดทุกจุดหมดเลย แต่พอเล่นไปเล่นมาเล่นแล้ว cut เล่นแล้ว cut เล่นแล้วลากเล่นแล้วแตกทำบ่อยๆปุ๊บจิตใจก็ไม่แข็ง พอเปิดไม้มากำไรแค่หลุด100-200จุดรีบปิด ถูกไหมครับ แต่เวลาโดนลากโดนลากเป็นพันจุดเป็นหมื่นจุดแล้วโดนลากได้นี่แหละคือการที่จิตใจมันไม่แข็งแกร่งพอ การที่บางครั้งผมบอกให้ปิดก่อน ถ้าเกิดมันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน มันมีเหตุผลถูกไหมมันมีเหตุผลประกอบ ผมถึงบอกว่า เวลาเราเล่นกับกราฟเราเล่นด้วยเหตุผลครับ ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน ไม่ถึงต้าน ยึกยักยังไงก็ไม่ชนต้าน แปลว่ามันจะไม่ต้องมันไม่ต้องการที่จะไปต่อ เราถึงจะปิด อันนี้คือการที่เรามีเหตุผลในการเล่น ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ยกตัวขึ้น200จุด300จุดรีบปิดละ สักพักมันยกตัวอีก อ้าวเสียดาย อย่าเล่นแบบนี้นะครับ ถ้ามันยกตัวขึ้นแล้วมันยึกยักมันไม่ยอมชนต้าน แล้วคุณปิดไม้ TP ไปแล้วใช่ไหมคุณเก็บกำไรไปแล้ว แล้วมันสุดท้ายมาไปชนต้าน ก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียดาย เพราะว่าอะไรครับ เพราะสุดท้ายคุณก็จะหาไม้ที่ดีได้อีกอยู่ดี ถ้าคุณเล่นตามหลักเกณฑ์ที่ถูกต้อง คุณเล่นตามสิ่งที่คุณเรียนรู้มาอย่างถูกต้อง แล้วคุณไม่ไปเปิดไม้มั่วๆ กดตัวลงอะไรก็ buy หมด ยกตัวขึ้นอะไรก็ sell หมดไม่ใช่ ถ้าคุณเอาหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องในการเล่นสุดท้ายแล้วคุณจะได้ไม้ที่ดีอยู่ดี ไม่มีอะไรต้องห่วงครับ เนาะ เพราะฉะนั้นพอคุณเล่นตาม หลักเกณฑ์ที่ถูกต้องทฤษฎีที่ถูกต้อง แล้วสุดท้ายแล้วคุณไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะคุณจะแก้ปัญหาได้ทุกครั้งเหมือนที่ผมบอก ถ้าคุณเปิดไม้ในจุดที่มันที่ควรเปิดสุดท้ายไม้นั้นจะแก้ได้แน่นอน คุณจะโดนลากแค่ไหนมันก็จะแก้ได้แน่นอน แต่ถ้าคุณไปเปิดไม้ในจุดที่มันไม่ควรเปิด มันก็มีโอกาสที่จะได้มาแก้ แต่ก็มีโอกาสที่จะไม่กลับมาให้คุณได้แก้อีกเลยเหมือนกัน แล้วสุดท้ายคุณก็จะต้องอยู่ด้วยความกลัวเหมือนเดิม เนาะ เพราะฉะนั้น skill ถึงจะสำคัญมากก็ยังไม่สำคัญเท่าจิตใจ แต่ที่สำคัญคือการตัดสินใจมากกว่าจิตใจ เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจผิด คุณเลือกที่จะเอาไม้โดยที่ คุณเลือกที่จะเข้าโดยที่มันยังไม่เข้าเงื่อนไขหมดก็คือคุณโลภพอคุณโลภเสร็จปุ๊บสุดท้ายคุณก็ต้องกลัว เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าคุณเปิดไม้ที่ผิด ส่วนใหญ่เวลาคุณเกิดความกลัวเพราะคุณรู้ไงว่าคุณรู้อยู่แล้วลึกๆว่าคุณเปิดไม้ในจุดที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นเวลามันลากคุณก็เลยกลัว พอกลัวไปกลัวมาไม่กล้าเปิดไม้เพิ่มไม่กล้าทำอะไรเพิ่ม แม้แต่จะเปิดไม้เพื่อมาแก้บางทีก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวมันจะลากไปลากไปแล้วก็พาไปแตก เห็นไหม บางทีแม้แต่จะแบบระหว่างโดนลากแม้แต่จะทำกำไรเพิ่มเติม ในการโดนลากแบบเก็บ balance เข้าพอร์ตไปเรื่อยๆยังไม่กล้าเลยเพราะว่าอะไรครับคุณกลัว เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณเปิดไม้แรกผิดคุณเปิดไม้2 3 4 5 6ผิดแล้วคุณทำอะไรไม่ได้แล้วคุณก็เลยกลัวพอคุณกลัวคุณไม่กล้าเปิดไม้เพิ่ม สักพักหนึ่งมันก็จะลากคุณไปทำให้พอร์ตแตกอยู่ดีเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลคือ เอาจริงๆสำหรับผมนะครับจิตใจต่อให้สำคัญมากๆจริงๆอ่ะ มันก็ยังสู้การตัดสินใจณขนาดนั้นที่คุณเปิดออเดอร์ไม่ได้ เนาะ ใช่อยู่จิตใจสำคัญมากใช่อยู่ skill สำคัญมากแต่ผมพูดตรงๆเลยว่าการตัดสินใจณขณะที่เปิดออเดอร์คุณมั่นใจไหมว่าเงื่อนไขมันเข้าหมดก่อนที่คุณจะเปิด ถ้าเงื่อนไขเข้าหมดแล้วคุณเปิดแล้วคุณรู้ว่าไม้นี้จะได้กลับมาแก้คุณจะไม่มีทางที่จะต้องไปกลัวเลยแล้วเรื่องจิตใจก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วทีเนี้ย แต่ถ้าคุณเปิดออเดอร์ในจุดที่มันไม่ดีบ่อยๆบ่อยๆ cut บ่อยๆ cut บ่อยๆสุดท้ายคุณก็จะใจพัง ไม่กล้าเล่น จังหวะที่ควรเข้าไม่เข้าจังหวะที่ไม่ควรเข้าดันไปเข้าตรงไหนควรเก็บ TP ไม่เก็บ เนาะตรงไหนที่ไม่ควรเก็บ TP รีบเก็บเพราะว่ากลัวว่ามันจะลากเพราะว่าคุณไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะมันไม่ได้เข้าคุณเล่นโดยที่มันไม่ได้เข้าเงื่อนไขเห็นไหม แล้วอันไหนควร cut ไม่ cut อันไหนไม่ควร cut ดันไป cut มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคุณกลัวแล้วเพราะคุณเล่นผิดๆตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการตัดสินใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมเนาะ เพราะว่าพอคุณตัดสินใจถูกทุกอย่างมันจะเข้าเงื่อนไขเองต่อให้คุณโดนลากคุณก็จะได้แก้ไม้ ต่อให้คุณโดนลากไปไกลแค่ไหนคุณจะได้กลับมาแก้ไม้แน่นอนถ้าคุณตัดสินใจในจุดที่มันถูกที่สุดเข้าเงื่อนไขที่สุดเท่าที่คุณจะเล่นได้ นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้เนาะก็เล่นตามเงื่อนไขอย่างที่ผมได้บอกรอให้มันมีการเบรกก่อน H4 ผมก็ได้บอกไว้แล้วเนาะ H4 ผมก็ได้บอกไว้แล้วไม้แรก ที่แย่ที่สุดเลยนะไม่ใช่ไม้ที่ดีนะไม้แรกเนี่ยตรงเนี้ยจะถือว่าเป็นไม้ที่แย่ที่สุด เพราะฉะนั้นถ้ากดตัวลงมาถึงไม้เนี่ยแล้วคุณ buy นี่คือไม้แรกที่ควร buy ที่สุดแล้วถ้าคุณ buy ก่อนหน้าเนี่ย นี่คือเป็นไม้ที่อันตรายหมดเลย เนาะแล้วถ้าจะ sell ล่ะก็ยกตัวขึ้นไป sell คุณก็ไปหาต้านของ time frame day เห็นไหมหาต้าน time frame day มีอีกไหมไม่มีละคุณก็ต้องไปดูใน time frame H4 H4 แล้วก็กลับไปดูย้อนกลับไปดูอะไรไกลๆเลยอ่ะ มีต้านให้เล่นไหม ถ้ามันยกตัวขึ้นต่อคุณก็ไปเล่นที่ไส้ไหน ถ้ามันไปชนต้านนี้คุณตีแนวต้านไปเลยชนต้านนี้คุณก็ไปเล่นที่ไส้นี้ ถ้าไปถึงไส้นี้แล้วคุณ sell แล้วมันไม่ชนต้านแล้วสุดท้ายมันดึงไส้กลับหรือสร้าง pattern กลับตัวฝั่ง sell แล้วกดตัวลงชนรับ คุณก็จะได้ไม้ที่ดีอีกไม้หนึ่งไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเห็นไหมสุดท้ายแล้วถ้าคุณเล่นตามเงื่อนไขคุณไม่มีอะไรต้องกลัว ต่อให้คุณไป buy ที่ไส้นี้คุณไป sell ที่ไส้นี้แล้วนะครับไอเนี่ยคุณไป sell ที่ไส้นี้แล้ว แล้วมันเบรกไปแรงๆสุดท้ายคุณก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาแก้ไม้คุณไม่มีอะไรต้องห่วงขนาดนั้น แต่ถ้าคุณไปไล่ sell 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 โดยที่แบบคุณไม่ได้ดูเลยว่ามันทำอะไรอยู่มันกำลัง sideway ขึ้นไปล่อ sell อยู่หรือเปล่าหรือว่ามัน sideway ลงไปล่อ buy อยู่หรือเปล่าหรือคุณไปไล่ buy คุณไปไล่ sell แล้วคุณไม่ดูเลยว่ามันล่ออยู่หรือเปล่า เนี่ยอันตรายเพราะว่าเวลามัน sideway อ่ะจุดที่มัน sideway มันจะไม่ค่อยกลับไปเคลียร์เพราะมันคือการล่อไปเรื่อยๆ มันจะไม่กลับไปเคลียร์เพราะว่าถ้ามันกลับไปเคลียร์คนก็จะได้ปิดไม้ที่ไม่ดีทิ้ง เนาะ นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วฝากคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ